พบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาอัปเดตสต็อกรถให้ดูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี มิตซูบิชิ ไททันเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย มิตซูบิชิ ไททัน GLX ปี สองพันสิบหก นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยกระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิกอย่างนี้เลย ออกเทาออกเงินนะคะ อ่า เจ้าตัวนี้ จะเป็นตัวสองนะ มีไฟโปรเจคเตอร์ มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะมีด้านหน้าก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะ ไปด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแม็ก เป็นแม็กขอบสิบ เจ็ดนะคะ อ่ะ เราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ นี่นะคะ กระจกนะคะจะเป็นแบบโครเมียมอย่างนี้เลย ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างในกระจกนะคะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะมี อ่า กันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ไททัน ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้เลย สัญลักษณ์ไททันอยู่ด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์มิตซูจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ไฟเบรกเขาจะอยู่ตรงฝา ท้ายนะคะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ อ่า คันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นแคบเนาะ อ่า คันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้า มี พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะคะ ให้ดูภายในก่อนนะคะเผื่อคนท่านใด ข้างหลังนะคะ เจ้าของเก่าเขาตีตู้ลำโพงมา ก็คือลำโพงแน่นๆกันไปเลยคันนี้ ไปค่ะ เราจะไปสรุปกันข้างหน้านะคะ อ่า เจ้าตัวนี้เลย มิตซูบิชิ ไททัน GLX ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทเอง อ่า ใครอยากจับประจองเป็นเจ้าของนะคะ สำหรับเจ้ามิตซูท่านใดที่ชอบนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นต้องลาไปก่อน ก่อนจะจากกันไปนะคะ รบกวนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เฟิร์นด้วยนะคะ เฟิร์นจะได้มีกำลังใจในการอัปเดตสต็อกรถให้ดูบ่อยๆนะ อ่า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ